สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ COPTV รายการที่จะพาแฟนบอลพันธุ์แท้ของสโมสรเพื่อนตำรวจเข้าถึงและสัมผัสกับนักเตะและสโมสรกันแบบใกล้ชิดมากขึ้น ซึ่งในสัปดาห์นี้ครับเราขอรวบรวมความสุขและรสชาติของชัยชนะจากความเป็นเลือดนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ของบรรดานักเตะและสตาฟโค้ชเพื่อนตำรวจ กับชัยชนะ 2 เกม ในฟุตบอลถ้วยที่เรามีชัยเหนือ 2 ยักษ์ใหญ่ในไทยพรีเมียร์ลีกซึ่งทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอติดตามได้ในช่วงของ Meet the Police นะครับ ส่วนช่วง Highlight the Police ครับ เราจะพาไปชมบรรยากาศของฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันในเกมที่เราเปิดบ้านพบกับเชียงใหม่ FC รอติดตามชมกันว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนจะไปชมทั้งหมดของรายการครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างของรายการในสัปดาห์นี้กันก่อนเลย
ซึ่งไม่คิดว่าจังหวะ ที่รีซอร์เปิดเข้าไปลูกนั้นจะเป็นประตู ซึ่งนำมาซึ่งเป็นความหวังในการตีเสมอด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยยังคิดว่าฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ถ้าเปรียบเป็นหนังเป็น Die Hard พี่แบนให้สักกี่ดาวพี่
เพราะผมว่า5ดาวเด็กสามารถที่จะ กลับมาได้จากเหลืออีก5นาที ในการถูกนำ 2-0 อะไรเงี้ยซึ่งเป็นเกมที่ยากและที่จะตีไข่แตกแล้วก็ได้ลูกตีเสมออีก แล้วก็มาชนะจุดโทษอีกอะซึ่งมันเหนือความคาดหมายมันถือว่าเป็นโบนัสมากๆเลย
ช่วง Highlight Police ครับเราพาไปชมเกมไฮไลท์ยามาฮ่าลีกวันนัดที่ 16 ของฤดูกาลครับที่เพื่อนตำรวจพบกับเชียงใหม่ FC บรรยากาศและผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยครับ
มาชมเกมยามาฮ่าลีกวันครับนัดที่ 16 ของฤดูกาลครับเพื่อนตำรวจเปิดบ้านพบกับเชียงใหม่ FC ครับ เกมนี้เพื่อนตำรวจส่งผู้เล่นชุด หลักลงสนามเหมือนเดิมครับ หน้าเป้าก็ยังเป็นธนาชนะบุตร ขณะที่โชชิมุจิก็ยังลงเคลื่อนเกมกับอัดนันบาลาคัต จังหวะแรกของธนาครับได้ลองปั่นด้วยขวาลูกนี้เฉียดเสาไปเหมือนกันครับธนา ในช่วงนี้นี่ยิงยังไงก็เข้ากรอบครับอัดนานเปิดมาจะยิงไม่ได้ต้องคืนหลังครับปกเก้าแปรลูกนี้อ้าวโดนตัวแล้วยิงสวนเข้าไปเรียบร้อยครับ1-0ครับจังหวะยิงของซุปเปอร์แมนอีกแล้วครับธนาชนะบุตร ขึ้นนำ 1-0 อย่างรวดเร็วครับนาทีที่ 7 เท่านั้นครับ โอ้เป็นจังหวะที่ปกเกล้ายิงครับดูอีกครั้งครับยิงไปโดนหน้าอกของดันโยแล้วมาเข้าทางธนาครับ แม่ดูครับ ขนาดยืนเฉยๆบอลยังมาหาให้ธนายิงเข้าครับ สุดยอดจริงๆครับธนาช่วงนี้ฟรีคิกครั้งครับของอัดนันเปิดไปลูกนี้มงทิ้งไว้ได้ โชชิโมจิเก็บได้ทำชิงกับดันโยดันโยขึ้นไปโชว์ถึงเส้นหลังหักกลับมาคนเดียวโล่งๆเรียบร้อยครับ2-0พินโยอินฟินิตครับยิงประตูแรกในฤดูกาลนี้ได้แล้วครับ เจ้าจุบจรวดนี่เองครับดูอีกครั้งครับจังหวะทำชิง โชว์คืนมา เลยโกรันมาแต่ยังมีทางด้านพินโยครับ เป็นแอสซิสต์ของโชชิโมจิในเกมนี้ครับขึ้นนำ 2-0 อย่างรวดเร็วครับ นาทีที่ 12 เท่านั้นครับเชียงใหม่มีโอกาสบ้างครับลองพลิกยิงด้วยขวาลูกนี้ยังไม่เข้ากรอบครับ โชควางฮุนครับ ให้มาลูกนี้พินโยหากกลับมาธนาปั่นด้วยขวาลูกนี้ข้ามคาน ถือว่าเป็นกองหน้าที่ยิงบอลจังหวะเดียวได้ดีมากครับปกเกล้าอัดนันโชว์ต่อส้นมาปกเกล้าปกเกล้าเข้าซ้ายยิง ไม่เข้ากรอบครับปกเกล้า ไม่ต้องบอกว่าต่อเกมกันได้ดีครับในช่วงต้นดันโยไปที่โช คนเดียวครับมาให้กับธนาลองยิงก็ข้ามคานอีกโอ้โห มีอัดนันวิ่งสอดไปแต่ไม่ปล่อยครับธนายิงเอง แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับเพื่อนตำรวจขึ้นนำเชียงใหม่ FC อยู่2-0ครึ่งหลังมาดูเกมกันต่อครับ โช ให้อัดนานหลุดคนเดียวอัดนานแล้วยิงลูกนี้ยังติดตัว ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของเชียงใหม่ครับประภาวินศรีทองโสภาเปิดเตะมุมมาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ดานโยเซียก้าครับซัดประตูที่2ในฤดูกาลนี้ให้เจ้าตัวครับน่าแล้วเป็นคู่เดิมครับประกรณ์เปิดดานโยมงครับ เกมกับภูเก็ตก็แบบนี้ครับ ทิ้งห่างเป็น3-0แล้วครับจังหวะโมงของดานโยเซียก้านาทีที่85ขึ้นคนเดียวเลยครับ หลากหลายมากครับตอนนี้เกมรุกของทางด้านเพื่อนตำรวจ เชียงใหม่ FC เอาคืนบ้างครับโมงแล้วจะเคลียร์ลูกนี้ บังไว้ผู้สิน ชี้เป็นจุดโทษครับบอกว่าโกรันซูบาร่าทำแฮนด์บอล เอาละครับเป็นจุดโทษของทางด้านเชียงใหม่เวลิงตันวิ่งมายิงโอ้โหยิงลูกนี้เฉียบขาดมากครับ ไล่มาเป็น1-3ครับนาทีที่87
เส้นชัยที่
อัดด้วยซ้ายเต็มๆเลยครับเวลิงตัน
จะไขว่คว้ามา และ
แต่ก็หมดเวลาการแข่งขันครับเพื่อนตำรวจเปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่ FC ได้3-1เก็บ3คะแนนได้อีก1นัดครับ
ใครไม่รู้ไม่เป็นไร สักวันคงจะเห็นฉันที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่ายามาฮาลีกวัน
When I'm with you, I'm never down. The future is so bright for old friends until
เพื่อน เติมเต็มเรื่องดีๆให้กับชีวิต
we're gonna be the best friend, yes, for life.
เติมให้เต็มคำว่าเพื่อน เบียร์เป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้
รวมพลัง ขวาชัย สู่ไทยลีก รวมพลังคว้าชัยสู่ไทยลีก
ถ้าจะเปรียบเทียบผลงานในลีกของสโมสรเพื่อนตำรวจในฤดูกาลนี้เป็นภาพยนตร์สักหนึ่งเรื่องก็คงจะเป็นภาพยนตร์รักที่พบกับความสุขสมหวังแม้ในช่วงเริ่มต้นเรื่องจะมีติดๆขัดๆบ้างแต่หลังจากที่ทำความเข้าใจและปรับจูนกันใหม่แล้วความรักก็เริ่มส่งผลให้ทุกคนที่รักเราและเรารักพบเจอแต่ความสุขตลอดมา แต่ถ้าจะเปรียบเทียบผลงานของทีมในฟุตบอลถ้วยทั้งสองรายการทั้งศึกโตโยต้าลีกคัพและช้าง FA คัพเป็นภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งคงหนีไม่พ้นเรื่องที่ชื่อว่า Die Hard คนอึดตายยากซึ่งทั้งสองเกมที่เพื่อนตำรวจต้องลงเล่นในช่วงที่ผ่านมาได้แสดงออกให้เห็นถึงสปิริตที่ยอดเยี่ยมและใจที่สู้ของนักเตะในทีมแม้ว่าสถานการณ์ของทีมจะตกเป็นรองในรูปแบบใดก็ตาม วันนี้เราขอรวบรวมทุกแง่มุมทุกความรู้สึกจากทั้งสองเกมในฟุตบอลถ้วยผ่านความรู้สึกและเหตุการณ์ดังกล่าวจากปากโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานซึ่งความน่าสนใจในเกมช้าง FA คัพรอบ 64 ทีมสุดท้ายก็คือเป็นเกมที่โค้ชแบนต้องพบกับทีมเก่าของตนเองในสมัยที่เป็นนักเตะและเริ่มงานโค้ชอีกด้วย
จริงๆแล้ว ไม่ได้กดดันก่อนแข่งด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่รู้ว่าเราจับฉลากมาเจอทั้งBC เองถ้าจะพูดถึงบอลถ้วยทั้งสองถ้วยนะเจอทีมใหญ่ทั้งสองถ้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราเป็นทีม ต่ำชั้นกว่าแล้วก็เป็นรองก็เลยทำให้สถานการณ์ไม่กดดันในการที่จะเล่นอะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่เรามองลึกๆก็คือว่า ถ้าวันที่เราเปิดแมตช์แรกมาแล้วเราจะเอาชนะ Air Force เนี่ยฟุตบอลมันอยู่ที่ขวัญกำลังใจ คือตอนนั้นก็คาดการณ์ว่าถ้าเราชนะ Air Force ได้เนี่ย ขวัญกำลังใจดีความมุ่งมั่นเราดีแล้วเราเล่นด้วยไม่กดดันเนี่ย
ครับ
คิดว่าลึกๆเรามีโอกาสที่เด็กจะเซอร์ไพรส์แล้วก็ชนะได้ก็ลงไปเล่นด้วยความไม่กดดันอะไรเงี้ยตัวเองก็ไม่ได้กดดันอะไรมาก
ก็คาดหวังไว้ลึก
คาดหวังลึกๆเฉยๆ
BEC เทโรศาสนะทีมยักษ์ใหญ่ในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกที่เต็มไปด้วยดาวดังระดับชาติทั้งเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินธนบุญเกษารัตน์ อดิศรพรหมลักษณ์ อดิศักดิ์ไกรสอนและจอมเก๋าอย่างรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคอีกด้วย
คือไม่ได้เสียเปรียบในเรื่องของตัวผู้เล่นแต่เสียเปรียบเรื่องของคุณภาพการเล่นน่ะ
ๆอ๋อ
เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะ
แท็กติก
แท็กติกของ BC เทโรแล้วก็กับทีมชาติเนี่ยคล้ายๆกันในเรื่องของบอล passing ต่อบอลเท้าสู่เท้าแล้วก็การเคลื่อนตัวเนี่ยในการที่จะแย่งบอลจากเท้าคู่ต่อสู้อย่าง BC เทโรเนี่ยค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเราก็เลยกลายเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าทีมเวิร์กอาจจะ BC เล่นด้วยกันมานานแล้วก็เป็นทีมที่กำลังขึ้นอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นรองในเรื่องของการครองบอลครอบครองบอลอะไรเงี้ยแต่ก็เราก็ยังเชื่อมั่นในประสบการณ์ของผู้เล่นเราแล้วก็คุณภาพของผู้เล่นเราที่น่าจะมีมากกว่า
เกมนี้โค้ชแบนจัดทีมด้วยการผสมผสานดาวรุ่งลงสนามพอสมควรทั้งรัตนัยส่องแสงจันทร์ธนากรสายปัญญาธีรพงษ์ดีหามหาปกรณ์เปรมพักพินโยอินพินิตและนักเตะที่เมื่อหายเจ็บมาอย่างดิเอโกบาเซลอส
เชื่อว่าอย่างบาสเองอย่างจุ๊บเองเนี่ยอยากจะพิสูจน์ตัวเองในการเล่นกับทีมใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้โอกาสในการที่ว่า ฟุตบอลมันน่าจะทันกันในเรื่องของ เขาอยู่ด้วยกันมานานและเล่นด้วยกันมานานเนี่ยก็จะรู้จังหวะจากโคนของวิงแบ็กสองข้างของ BC เทโรที่จะเติมอะไรเงี้ย ก็น่าจะทันกันอะไรเงี้ย ก็หวังลึกๆ
จุดสำคัญในการหยุดเกมรุกของ BEC เทโรศาสนะนั่นก็คือการหยุดเมสซี่เจซึ่งธีรพงศ์ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม
ก็มอบให้ว่าคือไม่ต้องถึงตาม mark แต่ว่าถ้าเจเข้ามาอยู่ใน line zone ของตัวตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยแล้วเขาหมุนลงไปเนี่ยไม่ต้องตามอะไรเงี้ยแต่ถ้าเข้ามาอยู่ในโซนของเพียวเมื่อไหร่ในไลน์ของเพียวมิดฟิลด์มันจะต้องดูแล้วก็มันจะต้องตามเช็คคู่ต่อสู้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ก็จะมอบหมายหน้าที่หลักให้เพียว ในการโฟกัสเจเป็นหลักด้วย
จบเกมครึ่งแรกครับพี่แบนเสมอกันอยู่ 0-0 พี่แบนพอใจผลงานน้องๆขนาดไหนแล้วก็มีการแก้เกมยังไงบ้างย้อน
พอใจในผลการแข่งขันที่เรายังสามารถยันได้ในสกอร์ 0-0 อะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องของรูปเกมเราอาจจะดูเป็นรองค่อนข้างเยอะแต่ก็ต้องเข้าใจเพราะว่าเราเองก็เพิ่งมาทำแล้วก็การปรับระบบการปรับทีมเวิร์กให้เล่นด้วยกันเนี่ยมันก็ยังใช้เวลาพอสมควรแต่ว่าเทโรก็อย่างที่รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาต้องมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลมากกว่าเราแน่นอนแต่ก็พยายามที่จะ แก้เกมในครึ่งเวลาหลังในเรื่องของ หมุนเชฟตำแหน่งในการแก้เกม pressing ของเทโรให้ได้ซึ่งเด็กก็ครึ่งหลังทำได้ดี
Balance ฟุตบอลของโค้ชแบนทำให้การต่อบอลบนพื้นของทีมเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจมากขึ้นทันทีและสร้างโอกาสทำประตูได้หลายครั้ง การกลับมาจากอาการบาดเจ็บของเจ้าเพียวรัตนัยส่องแสงจันทร์ในครั้งนี้ทดแทนการบาดเจ็บของเฉลิมเกียรติได้ลงตัว การหลุดเดี่ยวของเจนรบสำเภาดีกองหน้า BEC เทโรศาสนะที่พาบอลผ่านรัตนัยไปแล้วแต่เขากลับยิงออกข้างไปอย่างน่าเสียดายนั่นกลายเป็นแรงส่งที่ทำให้ทีมยังคงต้องเงยหน้าสู้ต่อไป โค้ชแบนเริ่มมองไกลถึงช่วงต่อเวลาพิเศษส่ง3นักเตะตัวเก่าลงมาเปลี่ยนเกมทั้งปฏิภาณเพชรพูนสุรชาติสารีพิมพ์และธีรเทพวิโนไทย
คิดอยู่เพราะว่าเราเชื่อมั่นในเกมรับเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเล่น compact อยู่แล้ววันนั้นเราก็อย่างที่บอกรับแล้วโต้อะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อมั่นในเกมรับแล้ว BEC เองเนี่ยถ้าไม่มีพื้นที่ให้เขาเล่นเนี่ยโอกาสที่เขาจะจบสกอร์ได้เนี่ยมันก็อาจจะลดน้อยลงไปอะไรเงี้ย ซึ่งการส่งสุรชาติไปส่งรีซอร์ไปก็อาจจะเพิ่มมิติในเกมรับและเกมรุกด้วยหมายถึงว่าโต้กลับด้วยและเกมรับก็ยัง 100% ด้วยเพราะว่าบาสกับจุ๊บเนี่ยเหนื่อยมาจากทีมชาติแล้วก็อาจจะเราต้องพักไว้บ้างอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนพอสมควรในตอนนั้น
เกือบจะเป็นดราม่าของเพื่อนตำรวจเมื่อปกเกล้าอนันต์ได้ยิงในระยะไกลแต่ว่าทศพลศรีเรืองก็ยังเซฟเอาไว้ได้ครบ 90 นาทียังเสมอกันอยู่ 0-0 ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีกครึ่งละ 15 นาที
จบ 90 นาทีตอนนั้นแท็กติกอะไรที่จะส่งให้น้องๆเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของรักษา
เหมือนเดิม
shape นี่แหละตำแหน่งเพราะว่าเราต้องการ compact แล้วเราอาศัยจังหวะโต้กลับให้เร็วเท่านั้นเองก็บอลก็ไม่มีอะไรมากในเรื่องของการโต้กลับอะไรเงี้ยก็พยายามเติมเกมรุกให้เร็วเวลาเราตัดบอลได้อะไรเงี้ย งั้นก็พยายามเน้นเด็กให้รักษา shape รักษาผลสกอร์ไว้อย่างน้อย ลูกเกมเราไปลองแต่ว่าถ้ายิงจุดโทษมันคือ 50-50 แล้ว
ช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกจากจังหวะที่เจ้าเพียวธีรพงษ์เดียมแหบาดเจ็บที่ข้างสนามเจ้าถิ่นก็เล่นงานเกมรับตรงกลางทันทีเมื่อความสามารถเฉพาะตัวของเมสซี่เจและกิลเบิร์ตคุมสันทำให้รัตนัยต้องออกแรงเซฟแต่สุดท้ายก็ไปเข้าทางเจนรบที่ได้แก้ตัวมงสวนรัตนัยเข้าไป BEC เทโรขึ้นนำ 1-0
ก็มีผลในเรื่องของ สภาพจิตใจของเด็กๆด้วยเพราะว่า อย่างที่รู้ว่าเราหมุนตำแหน่งประมาณ7ตำแหน่งแล้วก็แมตช์ฟิตของเด็กที่ลงไปเล่นเนี่ยแต่ละคนเนี่ย 70% น่ะ ไม่เต็มร้อยแน่นอนเราก็หวังว่าเอ้ยเขาจะยืนระยะไม่เป็นตะคริวให้และสามารถยืนระยะที่จะเล่นให้ครบ120 นาทีได้แต่จะหวังว่าให้เกมออกมามีประสิทธิภาพเต็มร้อยเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเด็กทุกคนฟิตเนสในช่วงนั้นน่ะไม่มีแมตช์จริงอะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับในสิ่งนี้แต่ว่าเรายังคิดว่าถ้าเขา compact แล้วยื้อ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 เราก็น่าจะถึงจุดโทษอะไรเงี้ย
สมาธิในเกมรับของเพื่อนตำรวจเริ่มหายไปเมื่อทีมมาโดนหนีห่างเป็น 2-0 จากลูกโหม่งของโฟเด เดียกิเต้
ก็เหมือนกับพยายามที่เขาให้เล่นให้อยู่ในสมาธิให้อยู่ในเกมต่อไปเพราะว่า 2-0 เนี่ยถึงแม้เราจะเป็นผู้แพ้เราก็สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรยื้อมาจนถึงต่อเวลาได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเด็กเล่นได้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้วเราพยายามให้เด็กมีสมาธิกับเกมให้มากที่สุด
ความหวังของทีมยังไม่หมดเมื่อเพื่อนตำรวจได้จุดโทษจากจังหวะแฮนด์บอลของผู้เล่น BEC เทโร ดิเอโก บาเซลอส เพลย์เมเกอร์ชาวบราซิลอาสายิงจุดโทษเพื่อปลุกทีมให้กลับมามีหวังอีกครั้ง แต่สุดท้ายเขากลับยิงข้ามคานออกไป
เราก็อาจจะลืมไปเรื่องของว่าใครเป็นคนยิงจุดโทษนึกว่าที่ตำรวจ มีคนที่ยิงจุดโทษอยู่แล้วแล้วเขาคิดว่าก็คงให้ปกยิงอะไรเงี้ย แต่เผอิญก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นโค้ชเนี่ยต้องเชื่อมั่นในตัวเด็กว่าใครมั่นใจและหยิบบอลที่จะไปยิงเนี่ยคนนั้นต้องมั่นใจก็เผอิญเดโก้เขามั่นใจเราก็คิดว่า คนมั่นใจที่สุดน่าจะเป็นคนที่จะสังหารลูกนี้อะไรเงี้ยซึ่ง เขาก็อาจจะผิดพลาดในเรื่องของในเกมที่ไม่สามารถยิงได้แล้วก็เราก็บอกเด็กหลังเกมบอกว่าอย่าไปโทษเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสมมุติเราลูกนั้นเรายิงจุดโทษเข้าเนี่ย เราก็อาจจะไม่มีลูกตีเสมอมาก็ได้ไม่อาจจะมีลูกรีซอร์เปิดมาให้ยิงก็ได้อะไรเงี้ยเราก็อาจจะไม่ชนะในเกมก็ได้อะไรเงี้ย
ว่ากันว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารช่วง 3 นาทีสุดท้ายธีรเทพวิโนไทยได้ครอสบอลจากฝั่งขวาของสนามและเป็นดิเอโกบาเซลอสที่วิ่งเข้ามาชาร์จจ่อให้ทีมไล่มาเป็น 1-2 ความหวังของทีมใช่ว่าจะสิ้นสุดลง
ซึ่งไม่คิดว่าจังหวะ ที่รีซอร์เปิดเข้าไปลูกนั้นจะเป็นประตูซึ่งนำมาซึ่งเป็นความหวังในการตีเสมอด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยยังคิดว่าฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
พอ 1-2 แล้วเนี่ยพี่แบนคิดไหมว่าเราต้องตีเสมอได้
คิดว่าถ้าเราได้ลูก set piece เพราะว่าเราตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เราเน้นเรื่องลูก เข้าทำเรื่อง set piece เป็นพิเศษในเรื่องของลูก corner เองลูกตั้งเตะนอกเขตโทษเองอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็หวังที่จะได้เห็น ซูบาร่านะที่เราซ้อมมาเป็นอย่างดีในเรื่องของลูกโหม่งลูกเข้าทำอะไรเงี้ยซูบาร่าก็ยังหันมาถามว่าเขาดันขึ้นสูงเลยได้ไหมในช่วง 10 นาทีสุดท้ายอะไรเงี้ยเราก็บอกได้เลยเพราะว่ากองหน้าเราตัวเล็กหมดกองหลัง BC ตัวใหญ่ซึ่งซูบาร่าก็ดันขึ้นไปจนช่วง5 นาทีสุดท้าย
นาทีสุดท้ายเพื่อนตำรวจได้ฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษนักเตะทุกคนมองขึ้นฟ้าอย่างมีความหวังตราบใดที่เสียงนกหวีดยังไม่ดังก็ไม่หมดหวังกับเกมนี้ ปกเกล้าเปิดฟรีคิกเข้าไปที่จุดนัดพบโกรันซูบาร่าวิ่งสอดเข้ามาโหม่งแบบเต็มๆบอลพุ่งเข้าสามเหลี่ยมอย่างสวยงามกลายเป็นดราม่าคนอึดตายยากขึ้นมาทันที นกหวีดยาวจากผู้ตัดสินดังขึ้นเกมพลิกนรกเกมนี้ต้องมาตัดสินกันที่การดวลจุดโทษ
พอตีเสมอได้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆทีมในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นคนดูก็แล้วแต่หรือใครก็แล้วแต่คิดอยู่แล้วแหละว่าคนที่โดนตีเสมอเนี่ยกำลังใจเขาถอดอยู่แล้วจากที่นำ 2-0 แล้วก็คิดว่าตัวเองจะเป็นผู้ชนะเนี่ยกับคนที่กำลังจะแพ้แต่กลับมาตีเสมอได้เนี่ยความรู้สึกของความมีกำลังใจเนี่ยมันต่างกันเราชนะไปแล้ว 60% ในการยิงจุดโทษฉะนั้น ก่อนแมตช์นั้นน่ะเราซ้อมจุดโทษมาอยู่แล้ว
อืม
ซ้อมในการให้เด็กยิงคนละ 4-5 ลูกซ้อมความมั่นใจเลยอะไรเงี้ยก็จะอาศัยวันนั้นแหละเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคือถ้าใครมั่นใจเนี่ยต้องแสดงตัวออกมาเลยอย่างเงี้ย
เดินมาบอกเรา
ใช่แต่ว่าวันนั้นคือโค้ชก็จะถามก่อนแหละว่าโอเคไหมเราก็จะเดินถามซอเสนอตัวก่อนว่าขอยิงคนแรกเราก็บอกว่าปกคนที่2ได้ไหมปกก็โอเคแล้วก็โชว์ได้ไหมโชว์ก็โอเคอะไรเงี้ยแล้วก็เพียวอะไรเงี้ยพวก คนที่เหลือก็จะแบบเอ้ยพี่ผมขอคนสุดท้าย <laughs> พี่ผมขอคนที่นู้นอะไรเงี้ยก็จะแบบหลายๆคนก็จะเลี่ยงไปอะไรเงี้ยก็เอาคนที่คิดว่ามั่นใจที่สุดในการยิงซึ่งชูบาร่าก็บอกว่างั้นขอยิงคนที่5ซึ่งอาจจะไม่ถึงชูบาร่า
ผู้อาสายิงคนแรกลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย ขึ้นนำ 1-0 ปกเกล้านั้นยิงนิ่มๆให้เพื่อนตำรวจหนีไปเป็น 2-0 เพื่อการทิ้งห่างเป็น 3-1 โชชิโมจิต้องยิงทีมเก่าของเขาท่ามกลางเสียงกดดันจากแฟนบอลเจ้าถิ่น รัตนัยต้องเซฟจุดโทษลูกนี้ให้ได้เพื่อเพิ่มความได้เปรียบให้มากขึ้น และถ้าเจ้าเพียวธีรพงษ์ยิงเข้าเราจะเป็นผู้ชนะทันที และเรา ก็ทำได้
จบเกมการแข่งขันนะครับผลว่าสโมสร ยิงกิโลชนะแพ้กับสโมสรเพื่อนตำรวจด้วยสกอร์รวม3-2ครับ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจให้เป็น2ทีมสำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้ด้วยนะครับ
ถ้าเปรียบเป็นหนังเป็นไดฮาร์ดเนี่ยพี่แบนให้สักกี่ดาว
เพราะผมว่า5ดาว ด้วยรูปเกมเองอย่างที่บอกว่าเราหมุนตัวผู้เล่นเยอะแล้วก็ด้วยรูปเกมเองซึ่งเป็นรองเรียกว่าค่อนข้างเยอะแหละในเรื่องของการครอบครองบอลอะไรเงี้ย แต่ว่า เด็กสามารถที่จะ กลับมาได้จากเหลืออีก5นาที ในการถูกนำ 2-0 อะไรเงี้ยซึ่งเป็นเกมที่ยากแล้วที่จะตีไข่แตกแล้วก็ได้ลูกตีเสมออีก แล้วก็มาชนะจุดโทษอีกอ่ะซึ่งมันเหนือความคาดหมายมันถือว่าเป็นโบนัสมากๆเลย
สัปดาห์หน้าเรายังมีอีกหนึ่งเกมสุดมันจากฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบ 32 ทีมสุดท้าย เกมที่เปิดบ้านพบ SCG เมืองทองยูไนเต็ดมาฝากกัน รอติดตามเบื้องลึกเบื้องหลังกันได้ที่นี่ที่เดียว COPTV อย่าลืมนะครับสุดสัปดาห์นี้เรามีโปรแกรมยามาฮ่าลีกวันที่ต้องบุกไปเยือนทีมที่กำลังมาแรงอย่างประจวบ FC ในวันเสาร์ที่ 11 กรกฎาคมเวลา 18 นาฬิกา แฟนบอลท่านใดสะดวกไปชมและให้กำลังใจกันเยอะนะครับ วันนี้เวลาของ COPTV หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ